สวัสดีครับตอนเรื่องเล่าหน้าสดนะจ๊ะคลิปนี้มีสาระค่ะตอนไปเจอเว็บไซต์ที่บอกถึงวิธีการล้างลำไส้นะคะเราเลยคิดว่ามันเหมาะสำหรับพวกเรามากเลยก็เลยมาบอกต่อนะจ๊ะ3สูตรล้างอุจจาระตกค้างในลำไส้ สูตรแรกหาง่ายมากคือให้นำเม็ดแมงลัก2ช้อนโต๊ะบวกน้ำ1แก้วนะจ๊ะให้เอาเม็ดแมงลักแช่ไปในน้ำเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงให้เม็ดแมงลักฟูน้ำเต็มที่แล้วก็ดื่มก่อนนอนนะเม็ดแมงลักเนี่ยก็จะไปลากสิ่งตกค้างลำไส้เราออกมาได้ค่ะสูตรที่2นะคะให้นำผักบุ้ง2กรัมเนี่ยไปทำอาหารไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบนะจ๊ะผักบุ้งเนี่ยมีไฟเบอร์สูงมันก็จะไปครูดเอาสิ่งสกปรกในลำไส้เราออกมาทั้งหมดนะจ๊ะแล้วสูตรที่3เนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงแต่ถ้าเกิดทำได้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะก็คือให้นำนมสด2กล่องเนี่ยรวมกันให้ได้500มิลลิลิตรนะจ๊ะกับกล้วยน้ำว้า2ลูกให้ทานก่อน6โมงเช้าเพราะฉะนั้นเราต้องตื่นมาตั้งแต่ตี 5ใช่ไหมคะ <laughs> เขาบอกว่าให้ทำแบบนี้ประมาณ3วันติดนะจ๊ะแล้วระบบขับถ่ายเราจะดีขึ้นนะคะ นอกจากเรื่องการล้างตู้เย็นให้สะอาดการล้างลำไส้ให้สะอาดแล้วเนี่ยนะคะมันก็เป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพภายในด้วยนะจ๊ะถ้าเกิดว่าลำไส้เราสะอาดกินเนื้อกินตัวผิวพรรณเราก็จะเปล่งปลั่งค่ะคลิปนี้มีสาระดีบทความนี้เราเห็นว่ามันมีสาระก็เลยมาบอกต่อกันนะ <laughs> เจอกันคลิปหน้านะครับแต่เรื่องทุกเรื่องราวคือประสบการณ์ที่สามารถเล่าสู่ฟังได้ถ้าเกิดฟังไม่ทันไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะแปะรูปไว้ท้ายคลิปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย